จะเติมเกมคิดถึง CookieLand Shop ร้านรับบริการเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ราคาถูก สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ใครที่จะเติมเกมอย่าลืมมาเติมกับเรานะครับผมลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เอานะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม KARUMA นะครับแล้วนี่เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่หกร้อยสี่สิบหกนะครับผมโอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวด้วงอาชูราคาบุโตะกันนะครับผมตรงนี้นะ ก็ตอนนี้นะครับด้วงเราก็อยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะอ่าจะมารีวิวนะครับผมราชาด้วงนะอ่าก็จะพามาดูนะครับผมว่าเราอัพอะไรไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ด้วงโหดยังไงแล้วเราก็จะเอาด้วงไปสองหกกับคนในเซิร์ฟนะครับ ก็คือใส่ด้วงกับอัศวินนะครับผมแล้วก็คอโบลอสแถมไว้นะเราก็จะเอาไปหนึ่งหนึ่งกับคนทั้งเซิร์ฟนะบอกก่อน อ่า ตั้งแต่ top สองลงไปนะตั้งแต่พี่โยชิลงไปถึงอันดับสิบเลยก็ได้นะอาจจะไปลองตีให้ดูนะครับผมว่าจะไหวกับใครบ้างนะอ่าแต่อย่าว่าเราต้องไปลองใน พี วี พี ดีกว่า อาจจะลองสักเนี่ยอันดับอันดับถึงสองถึงอันดับห้านะจะลองแค่ห้าอันดับแรกนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าด้วงเราจะไหวกับใครบ้างนะครับผมโอเคนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอพาไปดูอันดับพลังในทีมกันก่อนนะครับผมว่าเซิร์ฟเวอร์หกร้อยหกหกสี่หกเนี่ยถึงไหนแล้วนะอ่าไม่ใช่หกร้อยหกสิบหกสิพูดไว้กะจะไปละก็อันดับหนึ่งครับผมก็เป็นผมนะครับผม KARUMA CH นะก็พลังอยู่ที่ยี่สิบเก้าล้านสองแสนนะครับผมตรงนี้นะอ่าก็เกือบสามสิบล้านละอ่ะที่สองก็เป็นคุณโยชินะครับผมคุณโยชิก็ยี่สิบหกล้านนะครับผมลำบลองอยู่ที่สามของเซิร์ฟเวอร์นะที่สามตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแล้วนะครับผมจากพี่วันใหม่นะกลายเป็นอันนี้นะกลายเป็นทีนะอ่าธีรพัฒน์อ่ากลายเป็นคุณทีนะอ่าก็อยู่ที่อันดับสามของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมพลังรวมก็อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดล้านนะคือด้วงคุณทีเขาโหดด้วยนะผมตรงนี้นะอ่าอันดับสี่ก็เป็นคุณวันใหม่นะครับผมตรงนี้นะอ่าเริ่มแบบเริ่มอันดับตกไปละก็คือทีอัดอัดมาสุดนะก็เลยแบบตกไปบ้าง อันดับห้าเป็นคุณซาสกินะครับผมอ่าตรงนี้อันดับหกเป็นคุณเมลวินนะคุณเมลวินคนนี้ก็แบบตัวละครลับจริงๆนะคนนี้คือพลังก็ไม่ต่างกันมากตั้งแต่ top สามลงไปพลังไม่ต่างกันมากนะตรงนี้นะอันดับหกเป็นไข่แตงกวาอันดับเจ็ดเอ้ยอันดับเจ็ดเป็นไข่แตงกวาอันดับแปดเป็นนี่นะนี่เอิมไดยะอันดับไอ้อันดับแปดเป็นไดยะไดยะก็โหดเหมือนกันนะตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวประมาณนี้นะกิกกี้ก็อยู่อันดับสิบเอ็ดนะประมาณนี้นะครับผมแล้วผมจะพาไปรีวิวนะครับผมสำหรับด้วงอาชูล่านะอ่าพันด่านพันด่านก็ไม่มีอะไรมากนะตัวละครสุดแกร่งนะครับผมแล้วก็อยู่ที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะตรงนี้นะด้วงอาชูล่าอันดับสองเป็นทางด้านจานน็อตนะจานน็อตคนนี้น่าจะมีชื่อเสียงมาหลายเซิร์ฟละอ่ะหลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วกันนะคือถ้าหนึ่งหนึ่งด้วงผมแพ้เขานะตรงนี้ถ้าผมไม่ใส่อัศวินคือผมแพ้ประมาณนี้นะแล้วก็อันดับสองเป็นอันดับสามเป็นนี่นะทีนะ part สองเหมือนกันกิวว่าที่หนึ่งนะครับผมสามสิบเจ็ดล้านนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์หกร้อยสี่สิบหกนะครับผมอ่า เราจะพาไปดูของด้วงกันดีกว่านะครับผมว่าเราใส่ของอะไรบ้างนะตรงนี้นะก็เป็นอันนี้นะครับเป็น part สิบสองนะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วที่ผมอัพไปให้ดูนะก็ เป็น part สิบสองนะครับแล้วก็ปลดล็อกอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปลดล็อกด้วงอาชูล่าให้ดูเป็นที่เรียบร้อย ดาวตัวละครนะครับผมดาวตัวละครก็อยู่ที่ สามเอ้ย สี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงแล้วก็เป็นสามช่องเรียบร้อยแล้วอีกสี่ช่องนะก็จะกลายเป็นห้าดาวเหลือง สี่ดาวม่วงแน่นอนเพราะว่านี่ดาวม่วงเราใกล้เต็มละเราขาดอีกแค่นิดนิดหน่อยนะ น่าจะเต็มมาไว้นี่แหละเพราะว่าเราเอาไปอัพอัศวินก่อนนะอ่าให้มันแบบ ถึงก่อนแล้วก็ค่อยมาอัดดวงต่ออ่าประมาณนี้นะ สำหรับดาวม่วงนะครับผม ต่อไปนะครับผมเราไปดูที่พัฒนาต่อนะเป็นที่ทักษะนะ ทักษะแน่นอนครับผมเราก็เปิดไปครบหกช่องเป็นที่เรียบร้อยนะทักษะนะ ก็ใส่แผ่นเวลเจ็ดหนึ่งแผ่นนะครับผมแล้วก็แผ่นเวลหกแทงทะลุ สองแผ่นอ่าแล้วก็ใส่เป็นทางด้าน อันเนี้ยแผ่นกำแพงแข็งอ่ะหนึ่งแผ่นได้สองแผ่นเวลหกแล้วก็เวลห้าหนึ่งแผ่นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แผ่นทักษะนะแล้วก็ทักษะก็ปลดล็อกประมาณนี้นะครับผมปลดทุกอย่างแล้วเหลือแค่จิตลบกับพลังโจมตีธรรมดานะอ่ะ สีม่วงก็เหลืออันนี้นะถ้าปลดล็อกให้พวกนี้ก็น่าจะพลังเด้ง เยอะกว่าเดิมอีกนะประมาณนั้นอ่ะประมาณแปดแสนได้นะถ้าผมปลดล็อกทั้งหมดอ่ะ ก็ต่อไปนะครับผมผมพาไปดูการ buff นะครับผมการ buff นะ การ buff ในอุปกรณ์ด้วงนะครับผมก็ยังสวยเลยนะวันนั้นต่อสู้สองแถว คือก็ไม่สวยมากหรอกแต่ว่าถ้าเราการแดงแล้วไงการแดงเราสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้นะ แนะนำว่าให้เรารีหาไปสิบสองครั้งก่อนแล้วค่อยรีหาโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ ถึงมันจะโหดจริงๆนะ ตรงนี้ก็เป็นวันนัดต่อสู้สองแถวนะครับโจมตีสองแถวนะ อันนี้เป็นอัตรา damage สองแถวละแล้วก็นี้ผลต้านทานหนึ่งผลแม่นยำหนึ่งนะ อ่าเป็นโจมตีทุกแถวนะเป็นโจมตีทุกอันนะตัวเนี้ยทุกแผ่น เหลืออันนี้นะที่ยังไม่ได้อัพดาวนะแล้วก็ขาดกราฟดาวกับขาดเศษตรงนี้นะเราจะอัพไป สามดาวเหลืองแน่นอนนะแล้วค่อยปลุกตื่นเป็นไอ้นี่นะอ่าอัพเป็นดาวม่วงตรงนี้ ประมาณนี้ครับผมสำหรับการ buff นะไปดูอุปกรณ์กันดีกว่า อุปกรณ์นะครับผมใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์สามชิ้นนะครับผมแล้วก็ของแดงทำทำเป็นสองชิ้นละ คือนินจามัน drop เยอะนะครับผมผมเลยมาทำเป็นนินจานะ ว่าทำไปเหอะนินจามันไม่เสียของนะมันเสียแค่ ขวดนมนะอ่ามันเสียแค่กระป๋องเฉยๆนะที่เหลือก็ไม่เสียแล้วละ ก็ใส่เป็นโจมตีสองเอ้ยโจมตีหนึ่งชิ้นนะครับผมเป็นโจมตีต้านทานนะ แล้วก็เตรียมตัวทำพลังไฟด้วย ถ้าเราได้เซตพลังไฟมาเราทำแน่นะตรงนี้นะอ่าประมาณนี้นะเพราะป่องเหลืออีกอีกหนึ่งร้อยป่องนะ การ์ดพิเศษนะครับผมเป็นตาเฉพาะสามดาวนะไม่ได้อัพเพิ่ม ไอเทมเฉพาะเป็นสองดาวไปก่อนนะครับเพราะว่า อาวุธเฉพาะสามดาวยังไม่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะถ้าเข้ามาปุ๊บผมจัดแน่เดี๋ยวทำมาคลิปให้ดูอีกรอบนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับด้วงอาชูล่าคาบุโตะนะก็สำหรับ passive ด้วงนะผมผมบอกเลยว่า โหดนะอ่า คือมันให้เสริมต่อสู้นะครับผมเมื่อตายจะฟื้นคืนชีพร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือเมื่อมันตายปุ๊บมันจะเกิดมาใหม่แล้วก็ จะทำให้เลือดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะและเพิ่มพลังโจมตีสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตนเองหนึ่งรอบสามารถเกิดขึ้นได้สูงสุดสิบครั้งนะครับผมสิบครั้งนะเยอะนะ แล้วก็ลด damage จากตัวละครที่ได้รับสถานะ damage damage ภายในด้วยนะอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ passive ด้วงนะ ulti ด้วงนะ ulti ด้วงก็นี่เลย โจมตีทั้งหมดสามครั้งสร้าง damage เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่าของพลังโจมตี พลังโจมตีเท่าไหร่ก็เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แล้วก็แต้มแต่ละการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะอ่าแล้วก็ damage จริง damage ทะลวงอีกนะคือ โหดนะครับผมสำหรับด้วงนะ passive ก็นี่เลย ลมจิตพิโรธ passive ของด้วงนะครับผมก็โลเอ้ไล่โจมตีไล่ไล่ควบคุมนะก็คือ บ้าคลั่งอ่ะบ้าคลั่งอ่ะเออด้วงด้วงบ้าคลั่งไปต่อยทีมตรงข้ามนะประมาณนั้นนะ เราไปรีวิวด้วงอะไรดีกว่านะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะอ่าไปครับผมเราได้ทีมเรียบร้อยแล้วทีมประมาณนี้นะครับผมไป เอาไปงัดกันตั้งแต่ระดับ ห้าคือออกัสชาแนลอ่าไม่ใช่คือไดยะนะไปลองตีเลย ไดยะเปิดหัวมา เปิดประเด็นมาที่ไดยะนะครับผมตรงนี้นะก็ จะไหวหรือเปล่ามาดูกัน สำหรับไดยะเขามีคิงด้วยนะอ่าเขามีทางด้านคิงนะ มีคิงมีด้วงมีอัศวินนะครับผมทีมเขาโหดนะแล้วก็มีพี่ดำด้วยนะที่เรามีโหดแค่สามสองสองตัว คืออัศวินจะกลกับ ด้วงอาชูล่าแต่ว่าเราปาดเขาไม่ตายนะ ตรงนี้เราอาจจะแพ้หรือเปล่าถ้าแพ้นั่นคือบอกเลยงานงอก แล้วบอมเขา ulti มานะ ก็เลยไม่ลองมาตีกับใครเลยนะครับผมผมไม่รู้นะครับว่าผมชนะหรือเปล่านะ แต่ขอให้ชนะนะสำหรับสองตัวปะทะคนทั้งเซิร์ฟ มา คู่หูตายเกิดนะ คิงไล่ ulti มานะครับตรงนี้นะแล้วก็ อัศวินจักรกลไล่ ulti มาเพราะว่า passive ของคิงปาดมาที่กบยังไม่ตายนะกบผมกบ ยู อาร์ ยังไม่ตายนะ ด้วงต่อยมาที่โปลอสโดนไปที่ เอิมหอยทาก ยู อาร์ ผมล่วงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ซุปเปอร์ดอยโมเมนตัมจากพี่ดำ เอ เอส อาร์ บวกมาที่เท่าไหร่ สองแสน damage หรือว่าสองล้านไม่รู้แต่ว่ากบผมติดอมตะไปเป็นที่เรียบร้อย กบติดอมตะไปแล้วจังหวะนี้กบยังไม่ตายนะกบยังไม่ตาย โจมตีนักกินกัดมาต่อที่กบผมล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยนะซีมองท่องนะครับผมแล้วก็ ดูว่าอาชูล่าฟันสะท้อนไอ ต่อยไปเท่าไหร่ สองร้อยล้านหรือว่ายี่สิบล้านแล้วนะเมื่อกี้ยี่น่าจะยี่สิบล้านนะไม่ถึงสองร้อยล้านนะ อ่ะให้ผมนับ damage แป๊บนึง โอเคนะครับผมหกสิบแปดล้าน damage นะครับผมตรงนี้นะ คือด้วงต่อยไปที่หกสิบแปดล้าน damage นะครับผมอัศวินปาดมาที่เท่าไหร่เจ็ดสิบห้าล้าน damage คืออัศวินแรงกว่าอีกนะ แต่อัศวินมันแรงที่เลือดไงอัศวินผมก็แรงเหมือนกันแปดสิบสองล้าน damage ปาไปแต่ว่าด้วงเขายังไม่ตายนะครับผมแล้วด้วงเขาฟันสถานปัตตภีมา ปัตตภีพิโรธมานะครับผมจังหวะนี้ด้วงอาชูราข้างมาแล้วก็ด้วงเขาตายแหงกหงายท้องไปนะ เห็นไหมครับด้วงอ่ะมันจะแบบ มันจะไม่ตายนะคือถ้าคุณตีไปปุ๊บมันจะแบบอมตะมันคืออมตะ ถ้าเราตีเลือดด้วงหมดอ่ะมันจะอมตะนะครับผมมันจะไม่ตายนะแต่ว่า มันอมตะปุ๊บมันจะไล่ ulti ก่อนแล้วมันค่อยตายนะอ่าเดี๋ยวเรามารอดูภาพช้าๆกันนะ ด้วงผมด้วงด้วงเขาต่อยมานะฟันสถานปัตตภีมา คือถ้ามันตะคือถ้าไม่ใช่ดิมันมันจะไม่ตายนะตรงนี้นะ คือผมปาดไปดูรอดูปุ๊บเห็นไหมมันอมตะนะ อมตะเสร็จปุ๊บมันก็จะไล่ติขึ้นมาแล้วมันก็ค่อยค่อยตายนะอ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับด้วงอาชูล่า ยู อาร์ นะ คือผมก็ไม่ค่อยสบายนะถ้าเสียงแปลกๆก็ขออภัยนะครับผมนี้นะอัศวินตะโกนปาดมา ที่อัศวินตะโกนเขาผมแต่ว่าอัศวินตะโกนผมยังไม่ตายนะ คือเลือดหลอดขาวยังเยอะอยู่นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็ตายไปเห็นไหม คือมันจะได้ติก่อนแล้วมันค่อยตายนะสำหรับด้วงอาชูล่านะ แล้วผมต่อยไปน่าจะตายนะอ่ะ โอเคด้วงเขาตายละ ยังไม่ตายอีกนะรายการควบคุมมา เห็นไหมถ้ามันแบบถ้าเลือดแบบสมมติถ้าเลือดด้วงเหลือแบบหมดหลอดอะอมตะ มันจะรายการควบคุมนะครับผมก็คือหมดข้างนะมันก็จะไล่ติมาแล้วมันก็จะหงายท้องตายไปนะครับผมแล้วก็เกิดใหม่อีกนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับด้วงนะ ก็อัศวินจักรกลระยะก็ปาดมานะครับผมอัศวินจักรกลโน้หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์หรอปาดมา อัศวินจักรกลเราบอกขอปาดคืนหน่อยที่ระยะปาดไปที่เท่าไหร่ ห้าสิบเก้าล้าน damage หรือเปล่า หกสิบสองล้าน damage ปาดไปต่อด้วงเขาไล่การควบคุมมาจังหวะนี้ ต่อยมาที่ด้วงไปต่อยมาที่อัศวินจักรกลผมนะครับผมหกสิบล้าน damage หรือหกล้าน damage ไม่ชัวร์นะ ถ้าด้วงเขาตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะด้วงเขาไม่เกิดมาแล้วนะ เอ้ยเกิดมาใหม่ต่อสวยจังหวะนี้นะครับผมสองต่อหกเอ้ยสองต่อสองนะอ่าจากสองต่อหกเหลือสองต่อสองแล้วนะ น่าจะชนะนะครับผมผมอะ เพราะเขาด้วงมารับตีนนะอ่ะหรือเปล่า หรือว่าใครต้องวางด้วงตรงไหนถึงจะถูกต้องนะ ก็ปาดมาที่ด้วงเขาต่อยมาที่เท่าไหร่ เจ็ดสิบแปดล้าน damage แล้วก็อัศวินตะโกนผมยังไม่ตายนะผมนะอัศวินตะโกนผมปาดไปที่อัศวินตะโกนเขา อัศวินตะโกนเขายังไม่ตายนะอ่าคืออัศวินตะโกนเขาถึกนะ เพราะว่า เขามีพี่ดำด้วยมีโล่พี่ดำแล้วก็มีคอบูบูลอสปะวะ เลือดขาวอะไม่น่าจะคอบูลอสป่ะคอคิงคิงคิงเออเขาได้จะคิง โจมตีจำกัดจากอัศวินตะโกนไปปาดไปแล้วก็ติดอมตะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็โจมตีจำกัดจากอัศวินตะโกนเขาปาดมา ที่อัศวินตะโกนผมแล้วก็ด้วงเขาไล่อันติมาต่อ ทางปัตตภีมาอ่าหมดข้างจากด้วงมา หมดข้างอาชูล่านะครับผมแล้วก็ อัศวินตะโกนผมไล่ปาดไปต่อแล้วด้วงเขาลงไปนอนแดนนะครับผมแล้วก็ด้วงเขากำลังจะคืนชีพขึ้นมาต่ออีก turn นึง แจ่มๆนะคือไม่ยอมตายสักทีนะ คือถึกเหมือนกันนะสำหรับด้วงระยะนะคือมันเป็น meta ยื้ออะอะ meta ยื้ออะสำหรับด้วงกับอัศวินตะโกนอะ อาจจะสู้กันนานหน่อยนะอาจจะสู้แค่สองสามคนให้ดูนะอาจจะสู้กับระยะกับทีพอสองคนพอ เพราะว่าเป็นคนที่ปั้นด้วงโหดเหมือนกันนะ ใน top ห้าของ พี วี พี อ่ะขอตีด้วงกับไอ้ขอตีด้วงระยะกับของทีนะ ต่อยมานะครับผมตรงนี้นะก็คือด้วงหงายท้องอัศวินหงายท้องไปนะแล้วก็อัศวินตะกลตายเกิดขึ้นมาใหม่ ปาดไปที่อัศวินตะกลเขานะครับผมแล้วก็อัศวินตะกลเขาไล่ปาดคืนมา ปาดคืนมาเท่าไหร่ จนเป็นจำกัดมาที่ ยี่สิบแปดล้าน damage แต่ว่าตายเหมือนกันนะผมแต่ด้วงผมยังไม่ตายสักรอบเลยนะหรือเปล่า นั่นไงสู้นานเกินนะเห็นไหมมัน meta ยื้ออ่ะมัน meta ยื้อแบบรอบละห้าหกนาทีอ่ะ อ่าด้วงอาชูล่าเรานะเดี๋ยวเรา คลิปหน้าเราจะมารีวิวอาวุธเฉพาะสามดาวให้ดูด้วยนะคลิปนี้รีวิวด้วงไว้ก่อนสองต่อหก คลิปหน้าเดี๋ยวเราเอาด้วงไปหนึ่งหกเลย กับคนที่ไม่มีอาวุธนะเดี๋ยวไปลองดูนะครับผมว่าจะไหวหรือว่าหรือว่าร่วงนะ ปาดมาที่อัศวินโจรเขาปาดมาที่เรานะแต่ว่าอัศวินโจรเรายังไม่ตายนะ คือเราก็ถึกพอตัวนะครับผมแต่ว่าอัศวินโจรนะไม่ได้ปั้นง่อยๆนะ แต่ว่าด้วงมันโหดไงเห็นไหมต่อยตายหมดอะ เดี๋ยวที่นักคิดกัดมานะครับผมปาดไป เลือดเด้งมาอีกเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า อัศวินจักรเขาตายไปแล้วก็ปาดคืนมานะผมเจ้าอัศวินจักรเขานะ คือเป็น meta ยื้อนะตรงนี้นะคือผมก็อยากให้มันจบไปนะ แต่มันนานค่อนข้างนานของจริงนะ อ่ะอัศวินจักรผมตายละเหลือด้วงหนึ่งต่อสอง จะไหวหรือเปล่าเนี่ย จนถึงที่เรากัดมาจากอัศวินจักรฝั่งเขาปาดมา อ่าด้วงหนึ่งสองตรงนี้ด้วงหนึ่งสองด้วงต่อยไป โอ้มด้วงเขาตายไปเป็นที่เรียบร้อย ไม่ตายติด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 อมตะ แล้วผมไล่อันติต่อนะอ่ะ ตบอีกหมัดหนึ่ง ด้วงเขารายการควบคุมมานะครับผมเป็นด้วงหมดข้างนะ อ่ะเรากดข้ามได้เลยจริงๆเรากดข้ามได้เลยนะเนี่ยเพราะว่า เราก็น่าจะรู้แหละนะว่าแบบ ไม่รู้ใครชนะ กดข้ามได้ไหมล่ะ แต่เราลุ้นเอา คือด้วงผมอมตะปุ๊บด้วงผมก็ต่อยเขาต่อ แต่ผมว่าไดยะน่าจะชนะวะแบบเนี้ย ใช่ไหม โอเคนะผมชนะนะผมชนะไดยะไปนะด้วยด้วงสองต่อหกนะอ่า คิดว่าจะแพ้ซะแล้วแสดงว่าด้วงผมยังมีรอดตายเกิดเยอะเกินไปนะ แล้วก็ต่อไปนะผมขอตีเป็นทางด้านทีนะ คือทีบอกเลยด้วงก็โหดนะครับเป็นเป็นด้วงอันดับ อันดับสามของเซิร์ฟเวอร์ เอ้ยอันดับสองดิท่านผู้ชมคุณเมลวินอ่ะ คือทีอันดับสองอันดับสามนี่แหละประมาณนี้แหละแล้วก็ อัศวินจักรสี่ดาวอีกปะไปลองงัดดู จะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับด้วงทีนะ ปะ ขอตีหนึ่งคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะขอตีสองคนแล้วพอแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเกินไปนะครับผมแต่เราว่าเราจะพาไป รีวิวอะไรอีกอย่างหนึ่งด้วยนะอ่า รีวิวทีมเราด้วยอ่ะต่อยไป เกวินครับไล่ ulti มานะผมแล้วก็ติด stun ไปที่อัศวินจักรเรานะครับผมแล้วก็เจลูกันชุบคิวปิดพังทลายมานะครับผมอยู่ที่หนึ่งล้าน damage แต่ว่าทีมเราเหมือนแบบไม่สะทกไม่สะท้านนะเพราะว่า ทีมเขาใส่ไล่ ulti มาให้ทีมปีศาจนะ เราไม่ได้ใส่ไล่ ulti มาเลยนะบอกก่อน ถ้าทีมใครจะถ้าทีมเราจะแพ้ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ไล่ ulti มา แต่ก็อ้างไม่ได้นะครับผมถ้าแพ้ก็คือเรากากเองนะต่อยไป หกสิบล้าน damage หรือหกล้าน damage ไม่ชัวร์นะซุปเปอร์นอยโมเมนตัมจากอัศวินจักรเอ้ย ซุปเปอร์นอยดักชายมานะอ่าผิดตัวไปแล้ว ฝันสถานปัตตภีมาจากด้วงอาชูราเจ็ดสิบหกล้าน damage อันนั้นของจริง ด้วงเขาแรงจริงนะดูดิเจ็ดสิบหกล้าน damage อะ แล้วหมดเท่าไหร่ ปล่อยไป ร้อยล้าน damage หรือเปล่า ร้อยล้านหรือเปล่าเมื่อกี้ ร้อยล้านหรือเปล่าอันนี้ด้วงเอ้ยอันนี้ประมาณเก้าล้านนะ ชิวๆด้วงต่อยไปเท่าไหร่เราเราลุ้นกัน สี่สิบล้าน ต่อยไปเจ็ดสิบสามล้าน damage อ่าเมื่อกี้ร้อยล้านจริงๆด้วงต่อยร้อยล้านนะเมื่อกี้นะ แล้วก็ ด้วงไปนะผมสำหรับที่เหลือนะเหลือสองต่อหกเหมือนเดิม ผิดสองสองต่อสี่นะ เอามาแค่ใส่คอกับตัวยืนให้เป็นประโยชน์ให้ครบทีมนะ ฝันสถานปัตตาพีมาอยู่ที่ เท่าไหร่ แปดแสน damage แสดงว่าเบานะครับผมสำหรับด้วงคุณทีนะแสดงว่าเบาแหละ เพราะมันไปไล่ ulti ด้วยนะ อันนี้อัศวินจักรกลไล่ ulti มานะครับผมตรงนี้นะ ซูเปอร์นอยโมเมนตัมไล่ ulti มาอยู่ที่เท่าไหร่ ซูเปอร์นอยโมเมนตัมหกแสน damage เพิ่มอันนี้นะครับเม็ดเกม ม่วงนะให้ในทีมไปนะ ด้วงเขาก็โหดขึ้นด้วยนะ ด้วงด้วงเขาถึกอ่ะมันไม่ได้โหดหรอกด้วงเขาถึก แต่ damage ทำไม damage คุณทีมันไม่มีอ่ะอ๋อเมื่อกี้ไล่ ulti อันนี้คือ damage จริงๆเท่าไหร่ ยี่สิบแปดล้าน damage อัศวินจักรกลผมติดอมตะไป ฟันสถานปาดตาพีจากด้วงจุฬาผมต่อยไปปุ้มตายไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อัศวินจักรกลเขาคืนชีพมาปาดอัศวินจักรกลผมนะแล้วอัศวินจักรกลผมก็ไล่ปาดต่อ สวยๆเลยแบบนี้สวยเลย อ่าเราจะดูแค่สอง turn พอนะครับผมวันนี้นะมารีวิวด้วงให้ดูกันแค่สอง turn พอนะ อ่าเข้าสู่ turn ที่สองเหมือนเดิมนะโจมตีหน่อยสกัดมาอัศวินจักรกลสู้อัศวินจักรกลเลยนะตรงนี้ไม่น่ามีใครสู้กันละ มันต้องมารอลุ้นกันนะว่าอัศวินจักรกลใครจะตายก่อนถ้าใครตายก่อนก็คือจบนะ มาไล่ ulti กันไปเรื่อยๆ ไม่รีบไล่ไล่ไล่กันไปต่อเลยไม่รีบไม่รีบ คือมันก็ไล่ ulti กันอยู่อย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันเป็น meta ไล่ ulti ของอัศวินจักรกลนะร้อยกว่าล้าน มาดิผมปาดร้อยล้านละ ปาดเท่าไหร่ เขาปาดมาสามล้านนะคือเขาปาดเบามากนะคุณทีนะ มาดูอัศวินจักรกลผมปาดเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบล้านปาดตัวเดียวร้อยห้าสิบล้านอย่างเวอร์ ตรงนี้ปาดมาเท่าไหร่ สี่สิบเอ็ดล้านมาดูกันนะครับผมว่าผมจะไล่ ulti ไปเท่าไหร่ต่อ โป้งร้อยแปดสิบล้าน อัศวินจักรกลปาดไปร้อยแปดสิบล้าน สองร้อยล้านไหมรอบเนี้ยเขาเกือบห้าสิบล้านละมาสองร้อยล้านโชว์ สองร้อยล้านเข้าไปแล้วตรงนี้สองร้อยยี่สิบล้านนะครับผมตรงนี้นะอ่าอัศวินจักรกลปาดไปโหดๆเลย เขาปาดขึ้นมาอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดล้าน damage ปาดไปเท่าไหร่ถึงสามร้อยล้านมั้ยนี่ สองร้อยหกสิบล้านไปเป็นที่เรียบร้อยละแล้วก็อัศวินจักรกลเขาตายไปนะไม่ไม่คืนชีพมานะ อัศวินจักรกลผมยังรอดอยู่นะตรงนี้อ่าถือว่าแจ่ม แลนตีไปต่อนะครับผม ปาดไปที่พี่ดำล่วงไปนะครับผมแล้วสองต่อหนึ่งนะอ่า ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะอ่าน่าชนะชิวๆละตรงนี้ฝันสถานปัดมาจากด้วงเขานะ คือด้วงมันต่อยมาใช่ไหม อุ้ย โอเคตัวยังยังไม่ตายนะชนะแล้ว ทีนี้ก็ชนะแล้วนะครับผมตรงนี้นะคือปาดไปปุ๊บด้วงมันจะไม่ตายไหมมันติดอมตะ ปาดต่ออย่างไรมันก็ไม่ตายนะมันติดอมตะนะ พออมตะปุ๊บมันก็จะไล่ ulti มานะมันคือแบบอมตะปุ๊บ มันจะแบบเข้าสู่โหมดบาคลั่งนะ พอต่อยปุ๊บด้วงมันก็จะตายดูดิ เอ้ายังไม่ตายอีกรอบนึง แต่มันจะไล่ ulti นะ ด้วงเขาต่อยมาสองทีนะตุ้ม ห้าสิบสี่ล้าน damage แล้วก็ตายเห็นไหมมันตายปุ๊บแล้วมันก็ค่อยเกิดมาใหม่นะ แบบนี้นะผมด้วงนะประมาณนี้นะ ก็เป็นตัวละครที่โกงนะผมโกงมากๆนะสิบรอบอะเกิดอะ ผมมองว่ามันเป็นโหดโหดแบบโหดจริงๆนะสิบรอบอะคือมันโหดกว่าอัศวินจักรกลอีกอะ คือถ้าเอาด้วงไปหนึ่งกับอัศวินจักรกลคือยังไงด้วงก็ชนะนะครับมันมีคนทำคลิปหลายคลิปละ ไปหาดูได้นะครับผมถ้าพี่ก็ทำนะคลิปด้วงอัศวินเต่าเชก็เหมือนจะทำหรือเปล่า ลองไปหาดูกันได้นะหลายช่องนะ ที่ทำสำหรับด้วงไปเอสอัศวินจักรกลนะอาจจะไม่ได้ทำนะ ด้วงหนึ่งหนึ่งกับด้วงด้วงทีกับด้วงผมปะต่อยกันแล้วนะ ด้วงต่อยด้วง ตุ่มคือ skill มันก็สวยนะแต่ทำไมด้วงคนทีต่อยผมไม่ตายน่ะ ผมต่อยคืนไป อันนี้ตายแน่ๆยี่สิบห้าล้าน damage เอื้อผมตายแล้วผมคืนชีพมาใหม่ แล้วก็ต่อยคนทีอีกรอบนึง แต่ว่าเขาก็ไม่ตายนะเพราะว่าเขาติดอันนี้นะติดหลบหลีกไป โอ้โหจอขึ้นสองรอบ คุณทีบอกขอต่อยคืนมาหน่อยตายเหมือนกันนะเออว่ะผมตายนี่ว่ะ ห้าสิบสี่ล้าน damage แต่ผมชนะนะเพราะว่าผมรอบเยอะกว่าประมาณนั้นจบไปเอ้ย ด้วงผมแพ้คุณทีว่ะ เอาเรื่องจะจัด แสดงว่า ด้วงผมยังปั้นไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะแสดงว่าด้วงคุณทีเป็นราชาไปก่อนตอนนี้ แต่ว่านั่นแหละพลังผมเยอะสุด ช่างมันนะสำหรับ พี วี พี ด้วงไปนะอ่ะก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับการรีวิวด้วงอาชูล่าคาปุโตะนะครับผมใครที่ชอบด้วงหรือว่าไม่ชอบด้วงเอาด้วงหรือว่าข้ามด้วง คอมเมนต์บอกกันได้นะผมว่าคุณสุ่มด้วงหรือเปล่านะสำหรับผมก็สามร้อยใบนะนั่นแหละแต่ว่ายังไม่ได้ห้าดาว อีกยาวนานนะห้าดาวอ่ะบอกเลยต้องสุ่มแบบ พาร์ทสามอ่ะถ้าจะเอาห้าดาวจริงๆอ่ะแต่นั่นแหละเราไม่เอาหรอก ช่างมันไปก่อนคือด้วงมันเก่งนะครับผมสำหรับใครที่ข้ามผมบอกเลยว่าลองคิดดูดีๆเพราะว่า top เซิร์ฟอะตอนเนี้ยทุกคนมีด้วงหมดแล้วนะเห็นไหม โยชิมีด้วง ทีมีด้วงเพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่ก็มีด้วงนะอะ โซซากิก็มีด้วงเมลวินก็มีด้วง ไข่ตังกวามีด้วงปะอันนี้ผมไม่ชัวร์ เหมือนมีหรือเปล่าเนี่ยมีมีมีร่วมหมกเนี่ยอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ออกัสอันนี้มีอยู่แล้ว อ่ะอันนี้ก็มีอยู่แล้วคนเนี้ย คนนี้ก็ต้องมีอยู่แหละอ่ะประมาณนี้นะคือมีด้วงทุกคนนะกิกกี้ยังสุ่มอ่ะอืมกิกกี้ก็มีด้วงเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วงกิกกี้น่าจะอ่อนอยู่นะสำหรับตรงนี้นะอ่าเป็นด้วงพลัสสิบหนึ่งแต่ว่าของแดงเขาล้นนะ นี่เซตโจมตีเขาโหดจัด เวอร์ ของแดงสามชิ้นเข้าไปแล้วนะ เอาดีพลังไฟ คือด้วงกิกกี้โหดนะเนี่ยทำเป็นเล่นถ้าเขาปั้นพลังดีๆอ่ะ คือของแดงเขาครบนะแล้วก็ทักษะเขายังไม่ค่อยมีด้วยอ่ะ การ buff โอ้ต่อต่อสู้สองแถว โอ้ยแต่คิดคอนสามแถว กิกกี้เวอร์จัดการ buff อ่ะ ของดีนะซุปเปอร์สตาร์กิกกี้นะอ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวด้วงอาชูล่าคาบุโตะนะครับผมโอเคนะก็แค่นะครับผมใครที่คิดจะสุ่มด้วงหรือว่าเติมเกมนะครับผมก็อย่าลืมไปเติมกับสปอนเซอร์เรานะครับผมก็คือ CookieLand Shop นะครับผมอย่าไปไปลืมเติมกันเยอะๆนะตรงนี้คือ rate ถูกด้วยนะครับผมเพราะว่าหกปองเขาแค่ยี่สิบบาทเองนะมันตกปองละสิบมันตกปองละห้าบาทหกปองมันต้องราคาสามสิบบาทนะครับผมในเกมนะ แต่ว่าถ้าคนเติมกับ CookieLand Shop มันแค่ สามเอ้ยแค่แค่แค่ยี่สิบบาทนะสำหรับยี่สิบปองนะเอ้ยหกปองยี่สิบบาทอ่าเริ่มรวนไปแล้วนะ แล้วก็นี่ก็เปิดให้เรียบร้อยละเปิดเล่นละ diamond เรียบร้อย เราจะดันไปอันดับประมาณ เนี่ยอันดับสิบเราจะขึ้นอันดับสิบแน่นอนนะเราค่อยมาดันท้ายคลิปนะ ไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับผมก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมใครที่มาถึงตรงนี้นะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมโอเคนะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย